จู่ๆก็ต้องกลายมาเป็นนักร้องไร้สังกัดเมื่อมีคำสั่งจากอธิบดีกรมการปกครองให้เพิกถอนการจดทะเบียนสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยหลังพบว่ามีการแอบอ้างชื่อบุคคลอื่นมาใช้จัดตั้งวันที่ เก้า มิถุนายน สองห้าหกหก นายณพลเดชมณีลังกาคณะทำงานศูนย์ข้อมูลสารสนเทศเพื่อการสื่อสารการเมืองพรรคเพื่อไทยและอดีตเลขานุการกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรได้โพสต์ข้อความผ่านหน้าเพจส่วนตัวเปิดเผยว่ามีคำสั่งเพิกถอนคำสั่งรับจดทะเบียนและใบสำคัญแสดงการจดทะเบียนจัดตั้งสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยของนายศรีสุวรรณจรรยาโดยผู้ออกคำสั่งคือนายแมนรัตน์รัตนสุคนอธิบดีกรมการปกครองในฐานะนายทะเบียนสมาคมกรุงเทพมหานครด่วนครับมีคำสั่งนายทะเบียนสมาคมกรุงเทพมหานครเพิกถอนคำสั่งรับจดทะเบียนและใบสำคัญแสดงการจดทะเบียนจัดตั้งสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยลงวันที่เก้ามิถุนายน สองห้าหกหก แล้วจากการตรวจสอบพยานหลักฐานต่างๆข้อเท็จจริงปรากฏว่ามีบุคคลผู้จะเป็นสมาชิกของสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยจำนวนไม่น้อยกว่าสามคนร่วมกันยื่นคำขอเป็นหนังสือต่อนายทะเบียนสมาคมกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นท้องที่สำนักงานแห่งใหญ่ของสมาคมจะตั้งขึ้น พร้อมกับแนบข้อบังคับของสมาคม รายชื่อที่อยู่และอาชีพของผู้จะเป็นสมาชิกจำนวน สิบเอ็ด คนและข้อเท็จจริงปรากฏภายหลังการจดทะเบียนสมาคมว่าบุคคลที่มีรายชื่อปรากฏอยู่ในบัญชีรายชื่อที่อยู่และอาชีพของผู้ที่จะสมัครสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยจำนวนสามคนให้ถ้อยคำยืนยันสอดคล้องต้องไม่เคยเป็นสมาชิกสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยแต่อย่างใดและผู้มีรายชื่อในบัญชีจำนวนสองรายให้ถ้อยคำยืนยันสอดคล้องว่าไม่เคยเข้าร่วมประชุมคณะผู้เริ่มก่อตั้งสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าห้าหนึ่ง เมื่อวันที่ หกสิบหก พฤษภาคม สองห้าห้าหนึ่ง การที่นำรายงานการประชุมดังกล่าวแนบยื่นกับเอกสารประกอบคำขอจดทะเบียนจัดตั้งสมาคมต่อนายทะเบียนสมาคมกรุงเทพมหานครนั้นบุคคลดังกล่าวมิได้รู้เห็นด้วยแต่อย่างใดพยานหลักฐานจึงมีน้ำหนักเพียงพอที่จะรับฟังได้ว่าการยื่นคำขอจดทะเบียนสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยมิได้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา แปดสิบเอ็ด กล่าวคือมีจำนวนสมาชิกไม่ครบ สิบ คนจึงอาศัยอำนาจตามความในมาตรา สี่สิบเก้า ประกอบมาตรา ห้าสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พ.ศ. สอง องห้าสามเก้า เพิกถอนคำสั่งรับจดทะเบียนและใบสำคัญแสดงการจดทะเบียนตั้งสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยทะเบียนเลขที่จ สี่เจ็ดแปดห้าทับสองห้าห้าสอง ลงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองห้าห้าสอง